สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ มาชดเชยให้กับครอบครัวหลังปีใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงปีใหม่ไม่มีเวลาเพราะว่าทำงาน ก็มาที่ Harborland โคราชนะครับ Harborland นะครับสวนสนุก ในห้างนะครับสวนสนุกติดแอร์นะครับ ไปเลยดูตามแม่ไปเดี๋ยวป๊าป๊าจะอยู่ตรงนี้เอ้ยไปแล้ว ไปป๊าจะลงไปตรงนี้ มาดูนะครับ มันจะสนุกแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวนะครับ โอ้ อยู่ข้างบน โอ้ เสียวมาก ไปแม่ไป โอ้เอาไป มาปังไป มาปังไป โอ้ ไปบ้างไปบ้างไปบ้าง โอ้ มันไหลช้าจัง ไป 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 โอ้ยน่าอิจฉาคนเป็นพนักงานที่นี่เนาะ อยากเล่นอะไรก็ได้เล่น <laughs> นั่นน่ะ เล่นจนเบื่อใช่ไหม ไปไปไป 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 ไปไปไปเดินบนนั้นเดินบนนั้นเดินบนนั้น อ๋อชอบแบบนั่ง ไปไประวังกระจกแตกนะเออระวัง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 โอ้ ดึง เด้งดึง เด้งดึงเด้งดึงเด้งโอ้ เออเออเออ เฮ้ย อ่ะ
พอแล้วพอแล้ว เหยียบเท้ากันนะ เหนื่อยไหม
ทำไมเสียวจังวะ โอ้ย ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลย อะไร มันเป็นกระจกเดินได้ <laughs> ไปเลย เฮ้ยเฮ้ย ไป โอ้โห อันนี้โต๊ะชิงช้าเอานั่งดีกว่า นั่งโต๊ะชิงช้ากับทับทิมดีกว่า ไปเลยไปเลยหมุนเลย เอาหนูออกแรงสิ ไป ไปเลย ไปแล้วเข้าทางนี้ ไป ไปเลยไปเลยไปเลยเร็ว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 กัดตูดบ้านก่อน ไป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 รีบไป โอ้ไปโผล่ตรงไหนเนี่ย มันไปโผล่ตรงไหนเนี่ย
มาตรงนี้
ตรงไหน
นี่ค่ะ
ไหน
นี่
โอ้ตรงนั้นเหรอ โอ้ยจ๋า
ตาเรามาจากตรงนี้เลย
ไหนดูสิ โอ้ อ๋อเออเอาไปไป
ดูสิเขาเขียนว่าอะไร
สไลเดอร์
สไล
ฮุล่าสไลเดอร์ไปเร็ว ไปทับทิมทับทิมช่องไหน
หนูอยากนั่งกับ
แม่โหนเป็นลิงเลย ไปยังไปยังเอาขาขึ้นเอาขาขึ้นมาไว้บนขาพ่อ
หนูอยากเกิด
อ่ะ ไปเลย เดี๋ยวอะไรล่ะนั่งตักพ่อ
พ่อที่เราผ่านมา
อ๋อมา โอ้ย ตายแล้ว สุดจริงๆ สุดจริงๆ เป็นยังไงบ้างครับสัมภาษณ์หน่อย
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจริงเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรเลยใช่ไหมเหมือนไม่ใช่แบบเมื่อกี้นี่นะ ไปไป โอ้ช่วยด้วย ไม่ได้ทำอะไรเลยตัวเองปล่อยมือเองอ่ะ
ก็เพราะว่าแบงค์จะดึงไง
ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะอุ้ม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 
อ้าวลูกเธอมาแล้ว
โอ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยให้ดินดูดทิม
ไอ้สายดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจมแล้วเฮ้ยจิมจมแล้ว
ช่วยหนูนะ
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย อ้าว คุณนายแพรวไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เรามาดูกันนะครับ ไปดูนะ ระวังทะลุไอ้ barrier เขานะ เฮ้ยเกือบสุด
เหมือนไม่ยากเลย <laughs> ไม่เท่าไรหรอก ไม่เท่าไรแน่
ไอ้ของเธออะนี่มานี่เลย
ๆจริงเหรอ
เยี่ยมสุดยอดเฮ้ยงูเหรอ
อ่ะ
กลัวงูเหรอไปขี่มันเลยโอ้นั่นนั่นนั่น จัดการ ตายแล้ว